สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะเป้พาทุกคนค่ะมาเที่ยวเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเมืองสามหมอกนะคะพูดแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะ คิดถึงจังหวัดหนึ่งค่ะทางตอนเหนือก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป้เดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราใช้เส้นทางของแม่แจ่มดอยอินทนนท์นะคะ เส้นทางนี้ค่ะเป้ขอบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าโหดสำหรับเป้จริงๆค่ะเพราะเส้นทางโค้งไม่รู้ต่อกี่โค้งต่อกี่โค้งนับไม่ไหวเลยค่ะ แต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะที่คนที่จะมาเยือนแม่ฮ่องสอนค่ะเราต้องพิชิตโค้งของแม่ฮ่องสอนให้ได้เลยนี่ไงคะจุดมุ่งหมายหลักของเป้ก็คือเราจะมาเที่ยวที่ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเป้พาทุกคนมาอยู่ที่ ดอยแม่อูคอแล้วค่ะ เป็นทุ่งบัวตองที่สวยงามเหลืองอร่ามไปทั้งทุ่งเลยนะคะ นี่ เห็นวิวสวยๆอย่างนี้ อย่าลืม ขึ้นดอยมาเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของทุ่งบัวตองยามเช้าวันนี้กันนะคะทุกคนไปกันเลย จุดชมวิวแรกนะคะ ตรงนี้ก็ชมวิวทุ่งบัวตองได้เต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศของคนที่มาเยี่ยมชมทุ่งบัวตองด้วยกันค่ะ
เช้านี้นะคะ ดอกบัวตองคนสวยของเราค่ะ ก็ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในช่องทางของการขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ มองเห็นบรรยากาศของดอกไม้แล้วนะคะ สดชื่นจริงๆ มองไปทางไหนก็เหลืองอร่ามหมดเลยค่ะ
บริเวณทางขึ้นนะคะ จะมีตลาดเล็กๆค่ะ ที่มีการ ขายผลไม้ของพื้นเมืองนะคะ ชากาแฟ รวมถึง ศิลปะหัตถกรรมทั้งหลายด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาอุดหนุนกันได้นะ
ทางเดินขึ้นไปศาลาแปดเหลี่ยมนะคะ บัวตองเริ่มหิวแล้ว แดดมานะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงทุ่งน่าจะสวย นี่เป็นศาลาแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกที่หนึ่งนะ แดดเริ่มมาแล้วโห สวยนะ นี่ได้อยู่
ดอกบัวตองนี้นะคะ เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกค่ะ มีความสูงถึง 5 เมตรเชียวนะคะ ดอกเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองคล้ายๆดอกทานตะวันนะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่าดอกทานตะวันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ดอกบัวตองค่ะ ก็จะบานเหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลยนะคะ เพราะว่าพืชชนิดนี้ค่ะ ชอบอากาศเย็น แล้วก็พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะคะ จะเติบโตได้ ดีมากเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ฝนตกมาตลอดทางเลย วันนี้เราก็เลยได้ภาพสวยๆ แต่เห็นบอกว่า <laughs> ช่วงเย็นก็จะมีฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเที่ยวทุ่งบัวตองมาตอนเช้ากันดีกว่านะคะ มารับแสงที่ไม่ค่อยร้อน แล้วก็ได้เห็นทะเลหมอกสวยๆ อย่างเช้าวันนี้นะคะ เรายังขึ้นไปไม่สุด ไปกันต่อเนาะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงลานด้านบนแล้ว พระอาทิตย์กำลังส่องแสง นี่เลย ต้องมาตอนเช้าๆจริงๆค่ะ แสงสวย นี่คือจุดเช็คอินนะคะ สีแดงเลย
โห บานสวยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย ชอบที่มันเป็น L L สวยจริง L จริง ความสวยงามของทุ่งบัวตองนะคะ จะมีให้เราชมแค่ประมาณเดือน พฤศจิกายนนะของทุกปี แล้วก็บานแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็จะโรยลานะ แล้วเพื่อนๆเรากำหนดวันนะคะ มาเที่ยวให้ได้สักครั้งหนึ่งค่ะ ปีเดียวของทุ่งบัวตองนะคะ สวยๆอย่างนี้ต้องมานะทุกคน แดดเริ่มแรงแล้วค่ะ เป้จะจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมวิวทุ่งบัวตองสวยๆให้อิ่มเอมใจเนาะ แล้วก็มี ทะเลหมอกแถมอีกนิดนึงค่ะ ไปชมวิวนะคะ แล้ววันนี้เป้ขออนุญาตสวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นที่พักเป้นะคะ ที่เป้มาเมื่อคืนนี้ ก็จะเป็นบ้านแบบสามเหลี่ยม แล้วก็มีวิวดอกไม้สวยๆนะคะ และที่สำคัญเลยคือเรามองเห็นทุ่งบัวตอง ชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมานะ อาจจะต้องจองล่วงหน้ากันหน่อยนะคะ ถึงจะได้ที่พักวิวดีๆ เห็นทุ่งบัวตองอย่างนี้นะคะ ตรงที่พักนะคะก็จะมี การให้ใช้ห้องน้ำรวมนะ แล้วก็มีไฟให้ใช้แค่4 ทุ่มค่ะ ก็จะมีอาหารบริการเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ จะมีดอกไม้ให้เรา ชื่นชมความสวยงามด้วยนะ